นี่ครับ อ้าวหายหายจากพื้นที่ตรงนี้ ผมเห็นแต่สายเอ้าเหลียวเห็นแล้วครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผม นี่ครับ กรงเราหันหน้าเข้า นู่นครับผมเข้าไปในซอกไม้ครับ เมื่อเช้ามีอาการอยู่เดี๋ยวดูที่ สิจับเป็นได้ไหมสิเข้ากรงไหมครับผม ไปครับ นี่ครับ นี่ครับเดี๋ยวลองดูครับผม เผื่อหนูพุกใหญ่มันเข้ามาในในซอกนี้เนาะ ไม่แน่หรอกครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่ปานาอาทุกคนทุกท่านครับผมวันนี้ผมขวัญหากินกับธรรมชาติจะพาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาใส่หนูครับผม ด้วยกับดักของเรานี่ครับกรงครับผม กรงคานเหยียบครับ สี่ลูก แล้วก็กับฟ้าลั่นเราเก้าหลัง แล้วก็ กับอีแปะกับกับเหล็กนี่สิบกว่าหลังครับผม ก็วันนี้หลายอย่างอยู่ครับเนาะ ก็ตอนแรกว่าจะมาตั้งกล้องอะไรครับผมสงสัยไม่ได้ตั้งหรอกครับวันนี้ ก็ยากที่บ้านเนาะเดี๋ยวรีบใส่รีบกลับครับผม ก็ เหยื่อเราก็วันนี้ข้าวอ่อยครับเนาะข้าวอ่อยกับลำ ลำตกปลาครับผมแถวบ้านผมว่าหาซื้อยากนิดหน่อยลำ ก็ ก็หัวมันครับเนาะนี่หัวมันสดๆใหม่ๆครับผมนี่ เจอมันหล่นข้างทางครับเพราะว่าแถวนี้เขาขุดมันกันหมดเนาะ ครับผมไป ขออนุญาตครับผมพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวมันจะค่ำใหญ่เนาะขออนุญาตใส่ครับเนาะเดี๋ยวไปใส่ให้ดูครับไป หมายเราก็หมายเก่าครับผม แต่ ผมคิดว่า ผมจะเอาขี้ใต้ใส่วันนี้สักห้าหกหลังครับผม เนี่ยหมายเราก็ปลาขานี่นะครับผม หนูยังเข้าเนาะ รอยตีนนี่ครับผมพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวผมจะให้ดูครับเดี๋ยวหาว่าโอ้มันดักอะไรดักอะไรนี่ครับพ่อแม่พี่น้องเห็นรอยตีนบ่นี่ ว่ามันนี่โป้ครับผมเบิ้งเดี๋ยวผมจะเอานิ้วโป้เทียบให้ให้เบิ้งครับผม นี่ครับนี่นี่นี่นิ้วโป้ผมเบิ้ง แล้วนิ้วโป้ขนนี่ไหมครับ เนี่ยครับหนูมันออกหากินอยู่ในนี้ครับผมเนาะเดี๋ยวลองดูครับผม ขออนุญาตใส่สักครู่เนาะครับเดี๋ยวหามุมสวยๆแล้วถ่ายชมครับผม ครับผมมา เดี๋ยวมา จุดขีดใต้กันครับ หลังแรกของเรา กงคานเหยียบครับผมมันจะได้เรื่องได้ราวหรือเปล่าไม่รู้ครับ จุดตะก่อน เพิ่มความหอมนิดหน่อยครับ สมัยก่อนดัก ไปดักกับพ่อตัวเองนี่ที่ พ่อผมก็จุดไฟอย่างนี้นะครับผมยังไม่มีหัวเชื้ออะไรเลย ผมก็เห็นนะเข้ามันมีแต่ตัวใหญ่แล้วครับผม นี่ครับเนาะเป็นอย่างนี้ครับผมผมเป็นพี่น้องครับ นี่ครับ จุดถ้าไม่จุดมันก็ไม่ค่อยเข้าครับผม เพราะว่ากลิ่นมันไม่ค่อยมีเนาะ แต่เราก็นี่อาทิเด็ดเราครับผม นั่น น้ำยาปรับพนุ่มไปครับผม หลังนี้นะมีอาการเมื่อเช้าครับผมนี่ เดี๋ยววันนี้เราลองเอากรงดูลองจับเป็นดูดูที่มันจะเข้าเราไหมครับ นั่นเนี่ย ใส่ไปเลยจังสิครับ ครับไปเลยครับผมนี่ครับ มันจะได้ยินเสียงบั้งไฟครับผมเนาะเพื่อจุดบั้งไฟครับมันก็อาจจะมีเสียงรบกวนแล้วก็พ่อตาผมก็กำลัง ถ่ายไล่อยู่ครับเนาะอาจจะมีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยครับผม ปิดไปครับไป ใส่หลังต่อไปนะครับผม ไปครับ ข้าวอ่อยแล้ว ไปครับไปใส่หลัง ต่อไปกันครับผม ครับเดี๋ยวใส่หลังนี้ ใส่กับ ฟ้าลั่นครับผมเนาะ เช็คให้ดีหน่อยครับกลับนี่ ครับ ไหลอ่อนเหมือนกันครับ ลงง่ายเหมือนกันครับนี่ ต้องระวังให้ดีเหมือนกันครับผม นี่ก็ตัวดีดไหวเลยครับนี่ นี่เห็นไหม หลุดละปั๊บเลย ครับนี่ ไปครับขอใส่ครับตรงนี้แหละ ไปครับผม ไปครับไปใส่หลังอื่นต่อครับผม นู่นครับ บังไฟครับผม ดูไม่ค่อยเป็นครับหรอกครับผม ใส่หนูแล้วดีกว่า ครับเดี๋ยวมาไต่กับวงเดือนกันครับผมนี่หมายตรงนี้ครับหมายสวยๆเลยครับผม ไต่แอบๆหน่อยครับเนาะ นายพรานเยอะครับผม นี่ครับงางอย่างนี้ ไหลก็ตั้งลึกๆหน่อยเนาะครับ เดี๋ยวเอาข้าววางก่อนนะครับเนาะ จัดสถานที่สักสักแป๊บครับ เพื่อหนู เพื่อหนูพุกเนาะครับเพื่อหนูพุกมัน นิ้วเข่าครับผม ไม่แน่หรอกครับเนาะเผื่อ เราหากินกับธรรมชาติครับผมเราไม่ได้ลงทุนอะไรมากมายเนาะ ผมก็ใส่อยู่แถวบ้านนี่แหละครับ ก็พอได้กินมันนั่นเมื่อวานนี่ก็ได้ขายไปสองตัวครับผมครึ่งโลเนาะ ก็ได้อยู่ครับผมที่อื่นเขาขายกันยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ที่ผมผมขายสองร้อยห้าสิบเนาะ โอ้ยเนาะ มันจะเด้งกลับคืนมาอีกอยู่ นี่ครับ พอเราลั่นแล้วเราก็มาตั้งตื้นๆเลยครับบัดนี้ นี่ครับ เอาถูกใจผมมาสไตล์ผมก็แปะปุ้งเลยครับผม นี่แหละสไตล์ผม ไม่ต้องรอนาน นี่ครับเราก็วางไว้อย่างนี้ครับผม แล้วก็ผูกไว้ ผูกไว้ครับผม กันมันดึงครับกันอย่างอื่นมาดึงด้วยครับผม ผูกไว้ทบเดียวก็พอครับ แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มครับนี่เหล่านี้สีม่วงครับผมนำเข้าไปครับ บบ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  เอาหลายๆบึบเลยครับผมสี่บาทนึง ไปครับ ใส่แล้วอื่นต่อครับผม บรรยากาศยามเย็นๆครับผมบ้านป่านาโคกเนาะ นี่ครับ โอ้อากาศดีครับผม นี่ครับ ไม่มีลมเลยครับผม ไปครับขออนุญาตใส่ครับ ให้เสร็จครับผม
พาดรอยตีนไหม เมื่อคืนเลยนะครับผม พาดรอยตีนอะไรครับ นี่ครับ ผมเดินตามรอยตีนมานี่ครับปักไงครับผม น่ะ นี่ครับ อุ้ยรอยมันเดิน ใหม่ๆเลยครับผมเดี๋ยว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 ผมลองหาดูสักครู่ครับผม ลองสะกดรอยตามดูสักครู่ครับผม อืม
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่ป้านาทุกคนทุกท่านครับผม ผมขวัญหากินกับธรรมชาติจะพาพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ชาสายๆครับผมเนาะ เพิ่งกลับมาจากธุระเรื่องลูกเนาะครับ ก็รีบมาเลยครับประมาณสักตอนนี้ก็ประมาณสักเจ็ดโมงกว่าๆนะครับรีบมา ก็เดี๋ยวมายามจุดแรกกันครับเนาะ จุดนี้ อ่าคันแท้นี้ผมใส่ไว้สี่หลังครับ ก็มันซ้ำหมายเขาเนาะนี่รอยเขาขมวดรอยเขาหักยอดไม้ นี่ครับ เราก็หักยอดไม้ไว้ครับผมนี่ นี่รอยพ่นขมวดไว้ครับนี่ นี่แพ้วถุงเนาะของผมนู่นครับหมายโฟมครับผม เดี๋ยวลองดูหลังแรกกันครับผม จะมีแต้มมีตัวไหมนี่ ซ้ำเขานี่ หมานใครหมานมันเนาะครับหายากหมายหายากครับโอ้ ยังอยู่ดีครับผมพ่อแม่พี่น้องครับเดี๋ยวเบิ้งครับผม อ่าขออนุญาตเก็บเนาะครับเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปกันครับผม ก็เดี๋ยวเดินไปเรื่อยนะเนาะเดี๋ยวไปถึงใกล้จะถึงกลับเดี๋ยวผมถ่ายดูนะครับเนาะ ครับ มาชมหลังที่สองกันครับผม นี่ครับเดินเดินมาเจอแพรวเราแล้วนี่ครับแพรวโฟมครับผม มาดูสิ เหลียวไปเห็นเนี่ย ยังนิ่งอยู่ครับผมโอ้โหปากรูเลยเนาะ กับฟารันไม่ทำงานเลย ครับผมขออนุญาตเก็บครับผม นะ รูโซโวเซเวไปหมดครับผมเบิ้ง เบิ้งมันคุยหากินครับผมเบิ้ง นะครับคุยหากินไม่ไหมครับผม นี่ครับ มันออกทางไหนเนาะไม่ออกรูนี่ ครับผม เดี๋ยวไปดูหลังข้างหน้ากันครับผม นี่นะครับน้ำมันลุยเนาะก็มันมีรอยตีนครับออกลงมาหากินตามทุ่งนาอยู่ครับผม นู่นครับ นั่นผูกกันใกล้ๆแพ้วเขาเลยครับผม <laughs> แพ้วผมแพ้วโฟมครับ ก็ อันนี้แพ้วถุงเนาะ ของเราใส่ไว้ ข้าวอ่อยกับหัวมันเนาะครับผม หวานเราใส่ไว้ตรงนี้ครับเอ้ากลับหายครับผม นั่น กลับหายครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววาง นี่ครับผมใส่ไว้นี่ครับผมมาหวานนี่นี่ ครับนู่นปากรูเนาะนู่นครับผม เบิ้งครับ นะครับ นี่ครับ อ้าวหายหายจากพื้นที่ตรงนี้ ผมเห็นแต่สายเอ้าเหลียวเห็นแล้วครับผมพ่อแม่พี่น้องครับผม เบิ้งครับนู่นครับ โอ้โห บักไงครับผม บักซัดดำเอาเข้าแล้ว นั่นแล้ว ตามจนเจอครับผมอ้าวขออนุญาตเก็บหนูอ้าว ข้าวข้าวอ่อยครับผมดาวนี่สีม่วง โอ้โหบักไงครับผม เก็บครับอืมในการครับผม ครับผมเดี๋ยวมาดูหลังที่ห้ากันครับผมข้างบ่อน้ำเนาะไอแอ่งน้ำน้อยๆเนี่ยครับผมแอ่งน้ำนี่ กับเราใส่หัวมันกับโอ้เหลียวไป มีรอยกินครับผมน่าจะเป็นหนูน้อยเนาะครับนู่น รอยกินแต่ไม่ลั่นครับผม นี่ครับบ่อน้ำน้อยๆปลาก็ยุบยิบยุบยิบยุบปลาตายแล้วเดี๋ยวเสร็จนกกระยางครับผม ครับขออนุญาตเก็บเนาะเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปกันครับผม ครับผมเดี๋ยวมาดูหลังนี้กันครับผมนี่ หลังใส่กรงครับ เมื่อวานนี้เอา กับวงเดือนเสียบขี้ใต้มาแล้วมีอาการครับผมรอยมันดึงเนาะ ก็เลยเอากรงมาครับผมแต่ผมคิดว่า ไม่ได้หรอกครับเบิ้ง มันว่ามีเสียงไหม กรงปกติมันมีเสียงครับผม เดี๋ยวครับค่อยๆลื้อครับผม โอ้ มามาเลยเนาะ คือจังหูนี่แหละเนาะ เมื่อวานนี้เอากับวงเดือนมาเหยียบเสียบเหยียบขี้ใต้ไว้ก็มีอาการดึงครับ อ๋อขอเก็บครับผม เมื่อวานได้ใส่ไว้สองลูกครับ อีกลูกนึง อยู่ในปากกล้วยเสียบเหยื่อมันไว้ครับผมเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ ไปครับ โอ้ ทุกวันนั้นครับผมไม่ทำงานเลย ครับ แล้วก็ แล้วก็ปลดขานตรงนี้มันก็เด้งปั๊บเลยครับ เดี๋ยวนะครับนะครับ อ๋อมือไม่ถึงอีกโอ้ยนี่ครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูหลังตรงนี้กันครับกับวงเดือน เข้าเราไหมเนี่ย หมายสวยจังเลยครับผมตรงนี้ นะครับ โอ้โหเงียบครับผมเนี่ย อาจจะมีรอยกินครับผมคือปกติเนาะนอนนี่ครับ นี่ครับผม โอ้ยหมายอันนี้สวยจริงครับผมเนี่ย มันเป็นแบบว่าเป็นเวิ้งอยู่หน่อยเดียวเนาะครับ น่าลั่นเนาะ ครับไม่ลั่นก็ไม่เป็นไรครับผมได้บักไงมันโตหนึ่งแล้วครับ ได้บักซัดดำมาโตหนึ่งแล้วครับผม ไปครับเดี๋ยวไปดูกรงกันครับผม ครับผมเดี๋ยวมาดูกรงครับ อยู่ใน ป่าบอนนี่แหละครับผมใส่ไว้ตรง รอยข้าวอ้อยข้าวไว้เนาะครับ ก็แต่ว่ารอยมันมากินข้าวเขาอยู่ครับแล้วเราก็เลย ใส่ข้าวอ่อยไว้กับหัวมันครับผมเสียบไว้ในกรงเนาะ ครับเดี๋ยวมาดูด้วยกันครับผมมันมีแต้มมีตัวไหมเนี่ย โอ้ย ซื่อๆอยู่ครับผม บ่มากงบ่ นี่ครับโอ้ยหาย นะครับผม โอ้ยบ่เขาเลย มันมีรอยเข้ามากินพร้อม ครับผมขออนุญาตเก็บครับเนาะเดี๋ยวไปหาหมายอื่นใส่ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรครับผม ไป นะครับหมายเรานี่รอยเข้ากองข้าวอยู่พุ่นครับผมโอ้ พุ่นโอ้ครับ ฮ่า ไม่เป็นไรครับผมน่าเขาน่าจะยิงไปแล้วล่ะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูหลังต่อไปกันครับผมแต่ หลังไม่มีอาการผมก็ไม่ถ่ายเนาะเดี๋ยวถ้า ยังไงก็ไปสรุปผลงานเลยครับผมเพราะว่ายามมาใกล้จะหมดแล้วล่ะ เหลืออยู่ประมาณสัก สามสี่หลังนี่แหละ นี่แหละครับผม ไปครับ ออกครับผม โอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆครับผมที่ว่าไม่ได้เอา ไอ้ ไอ้ไม่ได้มาแต่เช้าครับผมเนาะไปธุระมาครับ ก็เดี๋ยวไปชมหลังต่อไปกันครับผมถ้าไม่มีอาการผมก็ไม่ได้ถ่ายเนาะเดี๋ยวถ้าหลังไหนมีอาการผมถ่าย ถ้า ไม่มีอาการก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีสรุปผลงานครับผม ว่า วันนี้เราใส่ทั้งหมด สิบ สิบห้าหลังครับผม ได้แค่นั้นจริงๆครับเมื่อวานนี้มืด แล้วก็รีบกลับไปทำธุระที่บ้านเนาะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผมไป เดี๋ยวไปชมครับผม ติดตามครับ เดี๋ยวมาดูกับฟ้าลั่นครับผม แต่ว่าป้อมหายไปไหนเนี่ย หมายผมหายไปไหนเนี่ย หมายหายครับผม หมายหายแล้วกลับเรา เอ้า กลับก็หายครับผมเบิ้ง อ้าวพ่อแม่พี่น้องครับผม นี่ครับใส่ไปทางนี่ครับผมนี่โอ้โหทางเลี่ยมๆเลยครับผมมึง เอากลับหายครับผมนู่น นู่นไป เอากลับผมหายไปไหนเนี่ย เอากลับหายครับผมพ่อแม่พี่น้องเรียบร้อย หายอีกแล้วอะไรวะเนี่ย โอ้มือบอลจริงๆเนาะ คนมือบอลเนี่ย ครับผมหายครับโอ้โห ปวดหัวเลยทีนี้ ป้อมก็อันหมายก็หายครับผม <laughs> เจ๋งแน่นอนเนาะ มันปวดเตียนแท้เนาะบัดนี้เนาะเดี๋ยวนี้หาเจอไหมเนี่ย หมายดูครับผม ยาคึงเอวครับ โอ้โหแล้วจะไปหายังไงทีนี้ หายังไงเจอไป โอ้ย ไม่เจอครับผมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนสงสัยคนเลยแหละ สงสัยพวกเอาไปได้แล้วครับ โอ้ นู่นรอยกองเขาอยู่พุ่นครับผม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้นู่นครับ ครับรอยกองเขาอยู่พุ่นครับผมพุ่น โอ้สมพอมันหายดอก นี่ หายครับผม ไป ไปครับผมหมดแล้วแหละ หายครับผมหาไม่เจอ หลังอื่นก็ยามมาแล้วครับไม่มีอาการเนาะมีหลังนี้หลังเดียวครับผม โอ้โหปวดหัวเลยครับผม ไปเดี๋ยวเก็บ อุปกรณ์ของเรา หายครับผมโอ้ยปวดหัว ไปครับเดี๋ยวไปสรุปยอดที่รถครับผม สวัสดีครับสวัสดียังเป็นทางการอีกทีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนทุกท่านครับผม ก็ยามเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ส่วนใหญ่ หายไปหลังนะครับโอ้โหปวดหัวเลยผมปวดหัวเลยเนี่ย หายไม่รู้ว่าหายเพราะคนหรือหายเพราะเพราะหมาเนาะครับเพราะว่าแถวนี้ก็เราก็ไม่อยากโทษใครเนาะ เพราะว่าแถวนี้ก็หมาเยอะครับผมพวกแมวเป้าแมวอะไรแมวป่าเยอะครับเนาะเพราะว่ามันติดกับป่าช้า มาแถวนี้มีแต่ป่าครับผม มีแต่บ้านโคกเนาะไม่มีบ้านคนครับผมนี่ก็ตรงนี้เขาวัด ก็นี่ครับผมผลงานเราครับผมสันดำใหญ่ครับผม ตัวเมียครับนี่ โอ้โหยังอ้วนเลยครับผม แล้วหนูใหม่ๆเลยครับหนูเพิ่งติดครับผมนี่ ยังอ่อน ขนยังสวยครับผม ไม่มีไม่มีมดตักตัวครับ โอ้การครับผมเดี๋ยวเรา ลองกลับไปชั่งครับผมตัวนี้ผมตีให้เลยประมาณหกขีดได้จากสายตาครับผม หนูแม่กำลังอ้วนครับ มันน่าจะเลี้ยงลูกโตแล้วล่ะครับเนาะ กำลังออกหากินครับผม ผมว่าแล้วเมื่อวานได้บักหำครับผม เมื่อวานได้บักหำสี่ตัว ผมว่าแล้วต้องหนูพุกจะต้องเข้าผมมั่งแหละเนาะ ถ้าในกลับเรายังมีเหยื่อครับผมเรายังมีหวังครับ ก็นี่แหละครับผม ผลงานเราวันนี้ได้สัตว์ดำตัวหนึ่งก็ หมานครับผมนี่ดาวนี่สีม่วงครับผม ก้านคอ เต็มปากครับ นี่ใครบอกว่า หนูใหญ่ไม่เข้าหัวมันครับผมนี่ครับ เต็มปากครับผมนี่เข้าก้านคอ ครับ พ่อแม่พี่น้องท่านไหนชอบคลิปแบบนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกด subscribe เนาะ ที่ขาดที่หลงที่ลืมไม่ได้ก็กดกระดิ่งครับผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องเราเนาะ ก็ขอโทษขออภัยครับผมไม่ได้บรรยากาศตอนเช้าเลยเนาะผมเพราะว่าผมไปธุระมา ก็ พี่น้องท่านไหนที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากครับผมนิ้วน้อยๆเนาะก็ กดติดตามไว้ครับผมกด ติดตามไว้กด subscribe ไว้ครับผมกดกระดิ่งไว้เนาะก็เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะครับ ก็ทริปนี้ก็ขอล่ำลาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมเอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า จะพาไปหาหมายไหนจะเด็ดไหมจะได้ตัวไหมก็โปรดติดตามไว้ครับ คลิปนี้ก็ขอล่ำลาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ แบ ฝันเหลืองสวยงามครับผมโอ้โหหนูไม่ใหม่เลยครับ ครับผม ถึงบ้านแล้วครับมาชมน้ำหนักกันครับผม หนักเท่าไหร่อะแต่ใน สายตาผมเนี่ยมันหกขีดอยู่แล้ว หกขีดอีหลีครับผม โอ้หกขีดนี่ไม่ธรรมดาแล้วหนู ตัวระดับครึ่งโลขึ้นไปนี่ มันไม่ใช่ไซส์กระดูกกรอบแล้วแบบนี้ คนที่เขาหาง่ายเขาก็ว่าไซส์กระดูกกรอบแล้วเนาะครับ คนที่หายากนี่มันบอกกรอบเด้นี่ หมันคักครับผม กับหมายอย่างนี้เราได้ตัวขนาดนี้ แก้ว